สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ที่ 27 ตุลานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันวันดีๆนะคะ วันคล้ายวันเกิดของอาพึ่งเอง วันนี้เราก็ทำบุญตักบาตรนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะแม่ๆวันนี้ก็พร้อมกันสามคนนะคะสองคนอีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็คือพี่หมูอาพึ่งแล้วก็ หนูน้อยสุพรรษานะคะ วันนี้ก็ได้ทำบุญตักบาตรพร้อมกันนะคะ หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ พี่ควานหมายกับคุณพ่อนะคะ ก็พา พี่แก้วนะคะ อาบน้ำสักหน่อยนะคะ เช็คความพร้อมนะคะแม่ๆเดี๋ยวเสร็จแล้วแล้ววันนี้เราจะมีผลไม้นะคะ มา ป้อน เด็กๆในซุ้มของเรานะคะ ก็มีมันแก้วกับกล้วยนะคะแม่ๆโอ้โห อาบน้ำตัวดำ แก้วอาบน้ำตัวดำเลย เดี๋ยวอาบเสร็จแล้วก็จะเดินหนึ่งรอบนะคะ วันเกิดปีนี้นะคะ ก็ไม่ขออะไรมากนะคะ ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็ คนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่นะคะญาติพี่น้อง แล้วก็ ลูกๆในซุ้มของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พลายแก้วน้องใจบุญ แม่ใหญ่ทองคูณแม่สมใจนะคะ ก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆนะคะค้ำคูณค้ำคูณเป็นเด็กดี นะคะ เป็นที่รักของแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ พี่พลายแก้วก็ขอให้ โตวันโตคืนนะคะ เป็นเด็กดีของ ครอบครัวเราของพ่อหมายนะคะ ของคุณตานะคะ เป็นเด็กดีนะพี่แก้วขอให้พี่แก้วมีงานเข้ามาเยอะๆนะคะแม่ๆก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ เอ็นดูนะคะ ครอบครัวกวยเจียงนะคะ ของเราด้วยนะคะ เป็นไงคุณปู่ ฮะ เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยทำไมเนาะ
ตากข้าวนะคะ ช่วงนี้คุณปู่ก็ตากข้าว โอ้โห เวลาออกจากหลักนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ช้างเผือกไม่ยอมออกสักทีใช่ไหม ต้องเอาแปรงขัด ไอ้บัทูบ่
ตู้ว่าแต่ตู้ไปตรงอันนี้มันน่ะตู้มัน
บนทูไอ้บักเคนแน่เนาะ เดือนหน้าก็พี่แก้วก็จะครบ19ปีเต็มนะคะแม่ๆ เดือนหน้าก็จะครบ19ปีเต็มนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่น้ำนะคะ จากประเทศอเมริกานะคะได้ โอนคะแนนนะคะมา ให้วันเกิดนะคะ 2,000 คะแนนนะคะ ขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่เล็กนะคะ ขอบคุณแม่เล็กที่ โอนคะแนนนะคะมา ให้วันเกิดด้วยนะคะ 1,000 คะแนนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ ฝากของขวัญมาให้กับพี่เปิ้ลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรนะคะ พี่ควานหมายจะพาพี่แก้วออกเดินหนึ่งรอบนะคะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามีผลไม้ให้เด็กๆกันนะคะ มันแก้วกับ กล้วยนะคะ พี่ควานหมายพาเดินแล้วหนึ่งรอบนะคะ อาบน้ำนะคะวันนี้ อาบน้ำสบายตัว แล้วก็ออกเดินหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห วันนี้ อาพึ่งนะคะมี ผลไม้มาฝากน้องช้างของเราในซุ้มด้วยนะคะ โหดูท่านอนลง วันนี้เรามีผลไม้มาป้อน ทุกเชือกนะคะในซุ้มนะคะ กล้วยกับมันแก้ว
พูดเรื่อยๆ
กล้วยกับมันแก้วนะคะ เป็นเด็กดีเด้อพี่แก้วเด้อโอ้โห ได้อะไรมาติดงาอย่างนั้น ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมันแก้วนะคะ โอ้โหดูใบกล้วยนะคะพี่แก้วเอาใบกล้วยติดไว้ ข้างงานะคะ สบายตัวเลยพี่แก้วบอกพ่อวันนี้สบายตัวเลยนะคะ ก็วันเกิดนะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความสุข แล้วก็ช้างที่เราเลี้ยงทุกเชือกนะคะไม่ว่าจะเป็นพลายแก้วน้องใจบุญพังสมใจ พังทองพูนนะคะก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ทำไม่คูณ
ให้คำให้คูณทุกเชือกนะคะ เป็นที่รักนะคะของ
ทั้งช้างทั้งคน
แม่แม่ FC ด้วยนะคะ นอกจากเมื่อเช้าจะ
เจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ทำบุญตักบาตรแล้วก็มีผลไม้มาฝาก เด็กๆของเรานะคะ แม่แม่ ลูกๆของเรานะคะ ไปนุ เสร็จป้อนพี่แก้วแล้วนะคะแล้วก็จะมีป้อนแม่ๆด้วยนะคะ แม่ๆก็ได้กินนะคะได้กินทุกเชือกเลยวันนี้ พี่แก้วได้กินแม่ๆก็ได้กินนะคะ น้องใจบุญก็ได้กิน น้องใจบุญก็ได้กินนะคะแบ่งๆกันกิน ได้กินทุกเชือกจ้า กินให้อิ่มกินให้อิ่มลูกๆนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะจาก แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอพร สิ่งดีๆนะคะก็จง ย้อนกลับไปหา พ่อพ่อแม่แม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าเช่นกันนะคะ อร่อยมากเหลือแม่ทองคูณนะคะ แม่ทองคูณ แม่ทองคูณขึ้นอ่ะเดือดแหละ ว่า อ่ะ กินไปกินไป วันนี้วันเกิดก็ให้ช้างเรา <laughs> ปูทำอะไร ปูจะชิมเหรอ ปูจะชิมนะคะปูจะชิม
เรียนง่ายๆได้ละ
เลี้ยงง่ายๆทุกเชือกนะคะ ทั้งน้องใจบุญแม่สมใจแม่ใหญ่ทองคูณนะคะพี่พลายแก้วด้วยนะคะ ให้ค้ำให้คูณนะคะให้เลี้ยงง่ายๆทุกเชือกนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะแม่ๆเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะเพราะว่า ก็คือ อาพึ่งนะคะเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวคนเลี้ยงช้างนะคะก็มีกินมีอยู่มีใช้ทุกวันนี้นะคะก็เพราะว่าบารมีช้างนะคะ บารมีช้างบารมีคชสารซึ่งวันเกิดปีนี้นอกจากเราจะทำบุญตักบาตรทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็อยากจะทำบุญกับช้างด้วยนะคะ ให้ช้างเราได้กินอิ่มนะคะก็มีความสุขแล้วนะคะ เห็นช้างกินอิ่มแล้วก็มีความสุขนะคะ อร่อยมากเลย แต่ละนางนะคะดูแต่ละนาง อ้วนๆสมบูรณ์ตันๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละนางอร่อยฟินเวอร์นะคะ ได้มันแก้วได้กล้วยเข้าไปนี่อร่อยฟินเวอร์มากนะคะ เอาเลยค่ะ
โอเค
ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้วันเกิดปีนี้ก็จะมอบซองนะคะเป็นเงินขวัญถุงเล็กน้อยนะคะให้กับควานช้าง
ใจบุญ ครับผม
ที่ช่วยดูแลเราเลี้ยงช้างนะคะในซุ้มควานเอนะคะ
ครับผม
ให้ดูแลช้างดีๆนะคะช่วยกันดูแล
โอเค ครับผม
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณควานเอด้วย
อ่ะอวยพรให้แม่ควาน ก็ให้
อวยพรให้แม่ควานหน่อย
แม่ควาน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
อ่ะหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนา
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปหมานเงินหมานทองหมานกรมันเจ้า <laughs>
โอเคนะคะ27 ตุลานะคะสิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือผู้มีพระคุณทั้งสองท่านนะคะก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ วันนี้เราจะมา ไหว้ขอพรนะคะ ผู้ให้กำเนิดของเรานะคะ ขอพรจากคุณปู่คุณย่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเรา สาธุ เด้อแม่แม่วันเกิดก็จะขอพรจากอนุอาแม่เด้อ
หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้
อะไรที่ลูกเคยทำไม่ดีก็
อเอ้ยเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ขอโทษขอขมาอนุนะแม่ ทั้งสองท่าน
ก็จุ่มรองก็อายุมันขวัญยืนเด้อจากบุญก่อนบุญเจ้ากับบุญก่อนบุญเจ้าเด้
วันเกิดปีนี้ไม่มีอะไรให้เด้อ
อนี่
มีแต่พร
เพราะว่าก็ชนะศัตรูมุมานเปลี่ยนเตบะเตรับเออ
มีแต่พรจะให้ ให้แล้วมือ10 นิ้ว
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
หากินเอาเองใช่ไหม
ใช่
วันเกิดปีนี้ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ ทำกิจการอันใดขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ทำมาค้าขึ้น
ไหวนางโอ้ยนี่
มีความสุขนะ
ในคลายวันคลายวันเกิดหรือนี่
วันคล้ายวันเกิดปีนี้แก่ไปอีกแล้วปีหนึ่งเมื่อไรจะได้หลานให้แม่ให้ย่าให้ยาย
ก่อนก่อนกันมาหาอยู่ควันควันยืนหรืออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ตั้งใจหน่อยเด้อ
ก็ได้เดี๋ยวก็ได้ยาย
พอราคชนะศัตรูมูมานเจือนเจบะเจรับเออ
ได้ปีนี้แหละ
ได้ปีนี้ละค่ะสาธุ
วันเกิดปีนี้มีแต่ความสุขความเจริญไม่มีอะไรให้มีแต่พรเด้
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ เลี้ยงช้างอยู่ที่นี่ก็ดูแล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่ดูแลน้องดูแลพ่อดูแลแม่เด้
แก้วมาลาขอทำก็หาพระโมพิพายพระโมพิขอบพระโมดงดงพระแมงเอาพระโมตุสางอยู่ตรงข้างพระพาไปโดนผู้ชื่อผู้ท่องก็จะให้สาธุเด้อ
อดูแลลูกหลานทุกคนอยู่ที่นี่แหละ
เทวดามาเบียดล้อมมาอมยมปูมาปปิปีลมทช่องพงบางหายะ
สาธ
ขุอให้มีความสุขความเจริญเด้อทำกิจการขอให้รุ่งรุ่งเรือง
สาธุค่ะ
ได้ลูกได้หลานเร็วๆ
ขอให้พรที่คุณพ่อกับคุณแม่ให้มานะคะก็จงสำเร็จในเร็ววัน
ค่ะ
แล้วก็ขอสิ่งดีๆนะคะที่ คุณพ่อกับคุณแม่ได้อวยพรให้นะคะจงย้อนกลับไปหาคุณพ่อกับคุณแม่ของเรานะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพกับร่มไทรให้ลูกหลานได้ดูแลไปนานๆทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะจากพ่อพ่อแม่แม่
คุณพ่อคุณแม่
FC ทุกท่านนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ได้อะไรมาครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าที่มาดามลิลลี่
มาดามดิรี่
มาดามลิลลี่
จากประเทศระยองนะคะ ฝากมาให้
Happy birthday
ครับ
<laughs>
Happy birthday
Happy birthday
พึ่ง Happy birthday อาพึ่งนะคะ
ครับผมขอบคุณมาดามลิลลี่นะครับ
ขอบคุณมาดามลิลลี่นะคะหรือพี่ปุ้ยคนสวยของเรานะคะ
แกะโชว์ด้วย
ก็ฝากของมานะคะเป็นอะไร เดี๋ยวเราแกะโชว์กัน
ครับ
ว้าว สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
โอ้ สวยงาม
สวย
<laughs>
สวยเวอร์นะคะ
โอเคครับผม
ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะคนสวยนะคะฝากกระเป๋ามาให้นะคะก็
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะที่ร่วมอวยพรวันเกิดในวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยคนสวยที่ฝากกระเป๋ามาให้นะคะขอบคุณแม่เล็กนะคะที่โอนคะแนนมาให้ 1,000 คะแนนแล้วก็ขอบคุณพี่น้ำนะคะที่สนับสนุนวันเกิดอีก 2,000 คะแนนนะคะวันนี้ก็ขอพรใดๆที่
ครับผม
ประเสริฐนะคะที่แม่ๆอวยพรกันเข้ามา ก็ขอให้ย้อนกลับไปหาพ่อพ่อแม่แม่เป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ใจบุญ
แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่ ให้กำเนิดลูกสาวคนนี้นะคะ
ครับผม
ก็ฝากคลิปนี้นะคะฝาก อะไร กดไลค์ สาวๆพูดสิ กดไลค์
พูดเลย
พูดเลยหนูทั้งสองคนกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งให้ช่อง
ไอช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ